ฮอยไทยอีสานสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเฮาก็สิมาแนะนำสูตรยาสมุนไพรรักษาฝี ฝีหัวหนอง ฝีอักเสบเนาะจ้ะสมุนไพรของเฮามื้อนี้ก็คือ บักเขียบหลอดจ้ะ บักเขียบหลอดภาษากลางเขาเอิ้นว่า น้อยหนาตาพลายว่าซั่นจ้ะบักเขียบหลอดมันก็สิเป็นหน่วยสีดำๆแห้งคาต้นแบบนี้ล่ะจ้ะ แล้วสมุนไพรอย่างที่สองก็คือต้นมีจ้ะ ส่วนที่เราจะเอามาใส่ก็คือรากของต้นมีเนาะจ้ะสรรพคุณของต้นมีเนาะจ้ะโดยเฉพาะใบมี มีสรรพคุณบำรุงเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผมแล้วก็ช่วยบำรุงหนังหัวได้เนาะจ้ะ คนอีสานนี่ก็สินิยมนำมาปั่นแล้วก็ หมักผมจะช่วยบำรุงเส้นผมให้เงางามเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะขุดเอารากของต้นมีขึ้นมาซะก่อนเนาะจ้ะ แล้วนี่ก็ขุดมาฮอดรากของต้นมีแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเราก็สิสับเอาจักสองสามท่อนก็พอเนาะจ้ะ แล้วนี่ก็เป็นรากของต้นมีเนาะจ้ะเฮาก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วรากของต้นมีมันก็จะมียางลื่นๆเด้จ้ะ แล้วก็เตรียมน้ำอุ่นนำจ้ะ น้ำต้มสุกที่มันอุ่นแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นบักเขียบหลอดเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาสองอย่างนี้ มาฝนผสมกันเนาะจ้ะ แล้วน้ำที่เฮาจะใส่ในการผสมเนาะจ้ะควรจะเป็นน้ำที่สะอาดก็อย่างเช่นน้ำต้มสุกที่มันอุ่นๆอยู่หรือว่าที่มันเย็นแล้วก็ได้เนาะจ้ะและวิธีการฝนยาเนาะจ้ะเฮาก็เอาบักเขียบมาจุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วก็ไปฝน ฝนแล้วก็มาจุ่มน้ำ จุ่มน้ำแล้วก็ไปฝน เฮ็ดอยู่จั่งซี้เนาะจ้ะไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ปริมาณยา ที่พอสมควรเนาะจ้ะสรรพคุณของบักเขียบหลอดเนาะจ้ะนอกจากจะเป็นยา รักษาฝีหนองให้เซาได้แล้วนี่ ยังเป็นยาบรรเทาอาการริดสีดวงทวารได้จ้ะ พอเราฝนบักเขียบหลอดได้ปริมาณยาพอสมควรแล้วเนาะจ้ะเฮาก็สิเอา รากของต้นมีเนาะจ้ะมาฝน รากต้นมีเฮาจะเอาเป็นรากสดหรือว่ารากแห้งก็ได้เนาะจ้ะ รากต้นมีนี่มันก็จะ เป็นยางลื่นๆเด้จ้ะคล้ายๆกับ ยางผักปังนี่ล่ะจ้ะมันก็จะเป็นยางลื่นๆแบบนั้นล่ะจ้ะ รากของต้นมีเนาะจ้ะนอกจากจะรักษาฝีหนองฝีอักเสบให้เซาแล้วเนาะจ้ะรากต้นมีก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลังได้เด้จ้ะ แล้วก็ยังเป็นยาแก้ท้องอืดแก้ท้องร่วง แก้ริดสีดวงได้คือกันจ้ะ ตำรายาพื้นบ้านเพิ่นก็เลยเอาสองอย่างนี้มาผสมกันเนาะจ้ะ เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาฝีให้มันเซาได้เร็วขึ้นเนาะจ้ะ พอเราฝนผสมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาน้ำผสมใส่จักหน่อย พอให้มันเป็นน้ำเนาะจ้ะ แล้วก็เอาไปทารอบๆหัวฝีเนาะจ้ะ แต่ว่าอย่าเอาไปทาปิดหัวฝีเด้อจ้ะ ให้ทารอบๆบริเวณที่มันเป็นฝีจ้ะ มันก็จะซอย บีบ ซอยรัดเอาหัวหนองออกมาเนาะจ้ะ บีบรัดเอาหนองออกมา ทาเป็นประจำทุกมื้อ ฝีมันก็จะยุบ มันก็สิค่อยแห้งแล้วมันก็สิเซาเนาะจ้ะ ปริมาณยาที่เราจะเอาไปทาเนาะจ้ะ เราก็ฝนให้มันได้ประมาณนี้ก็พอจ้ะ และนี่ก็คือสูตรยาสมุนไพรจากบักเขียบหลอด แล้วก็รากต้นมีเนาะจ้ะ ซอยรักษาฝีต่างๆเนาะจ้ะ ให้เซาได้เนาะจ้ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ฮอยไทยอีสานก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ